ใครจะเปิด Booyah ให้ได้บ้าง ให้กับตัวเองได้บ้างอ่า ป๋าสู้ๆขอบคุณลูก สู้ๆทุกแคนลุงบอยภาคสู้ๆนะ <laughs> โอเคครับผมเกมที่สี่รอบชิงชนะเลิศกับแดนชำระบาปพร้อมแล้วเราไป Booyah กันไป ดูนะครับว่าต้นเกมใครจะบู๊กับใครก่อน ต้นเกมใครจะบู๊กับใครก่อนดูกันครับผม เอาละครับ เอาอีกแล้วครับฟรีดอมไลท์กับ อาร์ แซด จี ฟรีดอมไลท์กับ อาร์ แซด จี เอาอีกแล้ว โอ้โห ตรงนี้ เก้าจี เอาก่อนเลยครับผมว่ายังไงตัวรับตรงนี้ แล้วเอาดิครับ เก้าจี ตรงนี้เก็บมาได้หนึ่งครับผมอัดเข้ามาได้แล้วเก็บ ดี เอ็น ไก่ตันไปครับตรงนี้ ดี เอ็น เสียไปหนึ่ง ดี เอ็น เปิดเสียไปหนึ่งครับตรงนี้ เก้าจี เปิดน็อกดาวน์มาได้หนึ่งคนครับผมแล้ว อาร์ แซด จี เก็บบิ๊กแบร์มาได้ครับตรงนี้บิ๊กแบร์บิ๊กแบร์เสียไปหนึ่งบิ๊กแบร์เสียไปหนึ่งเหมือนกันแล้วตรงนี้เสียไปสามเลยครับบิ๊กแบร์ตรงนี้เหลือคนเดียวแล้วครับผมบิ๊กแบร์เหลือคนเดียวแล้วครับตรงนี้เอาต้นเกมมาบิ๊กแบร์ก็เอาก่อนเลยครับตรงนี้แล้วเอาเลยครับผม เอส บี ตรงนี้เก็บมาได้หนึ่ง elim เหมือนกันครับตรงนี้ว่ายังไงหอยหมีหอยหมีโดนนั่นเข้ามาตรงนี้หอยหมีดาวลงไปครับผม เอส บี เสียไปหนึ่งครับต้นตรงนี้อยู่ด้านบนอัดเข้าไปตรงนี้ว่ายังไงเอาดิครับเสียไปสองนะครับตรงนี้เสียหอยหมีเสียดากอนไปอีกหนึ่งครับตรงนี้แล้วซูชิซูชิว่ายังไงซูชิว่ายังไงโดนอัดหลังเข้ามาแล้วซูชิอัดเข้าไปครับตรงนี้เอายังไงเติ้ลตรงนี้ยังค้ำให้อยู่ครับผมแล้วอัดเข้าไปอีกทีหนึ่งเอาเลยครับแล้วเก็บฟรีดอมไลท์มาได้อีกหนึ่งครับผมตรงนี้ครับตรงนี้โนวันแล้วฟรีดอมไลท์จบสิบสองไปก่อนเลยเอายังไงเนี่ยฟรีดอมไลท์มาอีกแล้วเกมนี้โอ้แล้ว
Triple kill.
อาร์ แซด จี ครับตรงนี้เปิดมาด้วยห้า elim ครับผมเปิดมาด้วยห้า elim เสียไกด์ไปหนึ่งครับตรงนี้ชุบกลับมาได้ครับผมโอ้โหจับไม่ทันเลย จับไม่ทันเลย <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีลุงใบด้วยสวัสดีครับสวัสดีพี่แทนหัวแคน วาย ทู เค ด้วยนะไปเซเว่นเอาชาเย็นไหมลุงเอาครับเพื่อคอแห้ง เก้าจี สู้ๆโอ้โหภาพตัดเลยครับตรงนี้ฟรีดอมไลท์จบสิบสองไปก่อนเอาดิครับเอ็กช็อตของพี่บอมตรงนี้แล้วแชมป์เก่าเปิดมาด้วย Booyah เออด้วย elim โหดๆครับตรงนี้หก elim เลยครับจากไก่บูสองโจ๊กเกอร์สามแล้วก็รีเพย์หนึ่ง elim เป็นหกครับผม เอส เค วาย สู้ๆเอาดิครับตรงนี้ เอ็กช็อตของพี่บอมยังไม่มีการประทะนะครับแล้ว เอส บี ครับตรงนี้ได้มาสาม elim จากเติ้ลครับผมแล้วชุบกลับมาได้ครบตีเหมือนเดิมด้านล่างตรงนี้ครับโซนคิงเสียไปสามแล้วเหลือคัมแบ็กคนเดียวบิ๊กแบร์ตรงนี้เหลือคนเดียวนะครับผม เอ็น เอ็น ครับตรงนี้ยังอยู่กันครบนะจ๊ะ ดี เอ็น ตรงนี้ก็ยังอยู่กันครบนะครับกลับมาได้ครบตีเหมือนเดิมครับผมคัมแบ็กตรงนี้ยังชุบกลับมาไม่ได้นะครับบิ๊กแบร์ตรงนี้เสียไปสองนะกลับมาได้หนึ่งนะครับ เอส เค วาย ครับตรงนี้ได้มาสาม elim จากจูดี้นะครับผมนะเสียจอจี้ไปนะครับตรงนี้อ่า เอ แซด แล้วเรียลลิตี้ครับเสียไปสามเหมือนกันเหลือคนเดียวแล้วครับตรงนี้ได้มาหนึ่ง elim เอ แซด ตรงนี้ของยายยิงครับยังอยู่กันครบเช่นเดิมครับ เรียลลิตี้สู้สู้ อาร์ ซี จี เอาจัด แล้วเรียลลิตี้ชุบกลับมาได้หนึ่งครับ เอ แซด เหมือนจะเจอตัวหรือเปล่า เอ แซด เหมือนจะเจอใครหรือเปล่าครับตรงนี้เอาเลยครับแล้ว เก้าจี ตรงนี้ได้มาหนึ่ง elim ครับผม เซเฮ่คนนี้มันอ่านว่าอะไรวะ สวัสดีครับสวัสดีครับหัวแคนอามันโดสวัสดีครับขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับของขวัญครับฝากติดตามช่องหัวแคนอามันโดด้วยเด้อ <coughs> สวัสดีคนดูทั้งเจ็ดสิบคนนะครับตรงนี้แคนลีกแมปใหญ่ครั้งที่สี่รอบชิงชนะเลิศเกมที่สี่ครับวันนี้ตัดสินแล้วเอาอย่างไงละ เก้าจี ตัวรับตรงนี้อาดเข้าไปอาดเข้าไปก็โดนสวนกลับมาครับตรงนี้ดาวลงไปครับตรงนี้เอาดิครับเอาสิครับตรงนี้เอแซโซดาเก็บมาได้หนึ่งครับผมแล้ว เก้าจี จะเข้าไปช่วยเพื่อนม่อนไหมเข้าไปช่วยเพื่อนก่อนไหมครับตรงนี้ เก้าจี เอาอย่างไงครับตรงนี้โซดาโซดาได้มาหนึ่ง elim ครับผม เอ แซ ตรงนี้จะเอาอีกหนึ่ง elim หรือเปล่าจะเอาอีกหนึ่ง elim หรือเปล่าครับตรงนี้ซีวีไปชุบเพื่อนก่อนครับตรงนี้เอาดิครับยังไงครับตรงนี้สองคนสองคนเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วยังไงโซดาโซดาแอบอยู่เอแซตรงนี้ครับอยู่ด้านนอกครับ พี่ดอมไลท์ไม่เอาแล้ว <laughs> เอาละครับตรงนี้ เอ แซ เสียใหญ่ยิงไปครับผมแล้วเจอใครล่ะครับ เอ แซ ตรงนี้เสียไปหนึ่งแล้วเอ็กช็อตพี่บอมครับตรงนี้เก็บใหญ่ยิงมาได้แล้วชุบกลับมาได้ด้วยความเร็วสูงเอาดิครับเราเรียลลิตี้ตรงนี้ชุบกลับมาได้สองครับผม เก้าจี ตรงนี้ว่ายังไงเอาดิครับเสียซีวิวไปครับตรงนี้ เก้าจี เอาสิครับผมยังไงดีเอ็กช็อตตรงนี้เก็บสมพงษ์มาได้ครับ เอ แซ เสียสมพงษ์ไปอีกหนึ่งครับตรงนี้ว่ายังไงโซดาโดนสวนกลับมาเราโดนสองคนครับตรงนี้เอาดิครับไอคิวซื้อมันเข้ามาได้ตรงนี้ เอ แซ เสียไปสองครับแล้วเหลือบัวลอยกับยายหญิงเอาดิครับแล้วยายหญิงเหมือนจะล่องลอยหลุดหรือเปล่ายายหญิงหลุดหรือเปล่าแล้วเรียลลิตี้ครับตรงนี้ได้มาสอง elim ครับผมกูเรียวอัดมาหนึ่งทีเข่านะยังไงเปิดเข้าไปยังติดไอ้บอลอยู่ครับตรงนี้เอาสิครับอัดเข้าไปเรียลลิตี้ตรงนี้ยังไง เอ แซ ตรงนี้ เอส เค วาย ตรงนี้ยังชุบจอจี้กลับมาไม่ได้ครับบิ๊กแบร์ตรงนี้ยังอยู่แค่สองบิ๊กแบร์ยังอยู่แค่สองแล้วโซนคิงครับตรงนี้ได้มาสอง elim จากโนวันครับแล้วก็คัมแบ็กนะครับตรงนี้คัมแบ็กเสียไปเนาะ ดี เอ็น ตรงนี้ยังอยู่นะครับมาดู เอ็น เอ็น กันบ้างครับตรงนี้เอาสิครับ เอ็น เอ็น มีปัญหาแล้วครับผมตรงนี้ เก้าจี ว่ายังไงทีเกนตรงนี้โดนอัดเข้าไปอัดเข้าไปอัดเข้าไปตรงนี้เอาแล้วครับแล้วเก็บ เก้าจี มาได้อีกหนึ่งครับ เก้าจี เสียไปหนึ่งครับผมตรงนี้
Double kill.
เอ็นเอ็น เพิ่มมาสาม elim แล้วจ้า เอ็น เอ็น ตรงนี้ครับประธาน เอ็น เอ็น พี่นันแนนยังอยู่นะชิคเก้นยังอยู่ครับชิคเก้นได้มาสอง elim แล้วก็ล่างไฟหนึ่ง elim เป็นสามจ้า เซตบีครับตรงนี้มาแล้ว เอส บี เอส บี ตรงนี้สี่ ห้า elim ไปแล้วครับผมจากเติ้ลสามหอยหมีหนึ่งแล้วก็ซูชิหนึ่งจ้าเอ็กช็อตของพี่บอมครับตรงนี้สาม elim แล้วอาดเข้าไปครับตรงนี้เอาเลยครับผมตรงนี้เอ็กช็อตเก็บมาได้หนึ่งเอาเลยครับผมเอ็กซ์ซีอัดมาได้อีกหนึ่งแล้วพี่บอมตรงนี้ดาวลงไปโดนสวนกลับมาครับตรงนี้เอายังไงเอา elim ก่อนครับแล้วตรงนี้บารอมเก็บมาได้หนึ่งครับผมบิ๊กแบร์บิ๊กแบร์ตรงนี้บารอมโดนอัดเข้ามาครับตรงนี้ว่ายังไงบารอมอัดเข้ามาแล้วโดนสวนกลับมาครับตรงนี้บารอมบารอมเอาดิครับบารอมตรงนี้ดาวคู่เลยครับผมแล้วเหลือลูก้าคนเดียวเอาดิครับผมตรงนี้เอ็กช็อตเอ็กซ์ซีเก็บบิ๊กแบร์มาได้อีกหนึ่งครับบิ๊กแบร์เหลือคนเดียวแล้วครับตรงนี้บิ๊กแบร์เหลือคนเดียวครับเอ็กช็อตว่ายังไงเอ็กช็อตตรงนี้ชุบกลับมาได้ครบตีเหมือนเดิมครับเอ็กช็อตตรงนี้ฟันไปแล้วห้า elim ครับผม เอาดิครับผมแล้ว อาร์ แซด จี ตรงนี้ว่ายังไงครับตรงนี้หก elim ยังไม่เจอใครเลยนะเอ อาร์ แซด จี ตรงนี้เอายังไงครับ อาร์ แซด จี ตรงนี้ค้ำอยู่ยังไม่เจอใครเลย เอส บี สู้ๆเอาละครับแล้ว อาร์ แซด จี เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วยังไงดีครับตรงนี้ตัวรับ snap เข้าไป snap เข้าไปครับตรงนี้โดนเข้าไปครับตรงนี้เอาสิครับมาแล้วครับผม replay มาแล้วโจ๊กเกอร์ดันเข้ามาแล้วครับแชมป์เก้าเอายังไงล่ะแชมป์เก้าตรงนี้โดนกับระเบิดเข้ามาโจ๊กเกอร์ว่ายังไงโดนอัดขึ้นไปแล้วโดนสวนกลับมาครับโจ๊กเกอร์อัดเข้าไปอีกทีนึงเอายังไงตีได้บอลอยู่ครับตรงนี้เอาสิครับแล้วเก็บกลับมาได้ครับผมอัดเข้าไปตรงนี้โซนคิงโดนไปอีกหนึ่งครับตรงนี้เอาสิครับโซนคิงเสียไปอีกหนึ่งแล้วเหลือน้ำพุคนเดียวแล้วครับผมตรงนี้เหลือน้ำพุคนเดียวครับตรงนี้ประธาน เอ็น เอ็น เพิ่มมาแล้วสี่ elim ครับผมตรงนี้ครับ เอ็น เอ็น ชิเจนสองแล้วก็ล่างไฟสอง สี่ elim ไปแล้วจ้า เอส พี ซูซูเก้า จี เอ แซ ซูซู เอาดิครับผมแล้วบิ๊กแบร์ตรงนี้ยังชุบกลับมาไม่ได้ครับ เอส เค วาย ตรงนี้ได้มาสาม elim จากจูดี้นะครับเสียจอจี้ไปหนึ่งเอาดิครับผมแล้วเรียลิตี้จบไปเหมือนกันลุงยังไม่ทันดูเลยขอโทษเรียลิตี้ครับตรงนี้จบสิบเอ็ดไปครับผม เรียลิตี้จบสิบเอ็ดไปนะครับตรงนี้เก็บมาได้สอง elim นะจ๊ะ เอ็น เอ็น ซูซู เก้า จี ซูซู เก้า จี ตรงนี้เสียไปหนึ่งแล้ว เอส บี ครับตรงนี้เก็บ เอ แซด มาได้ครับผม เอ แซด เสียไปหนึ่งเสียสมพงษ์ไปก่อนครับตรงนี้ว่ายังไงโบรอยเอาดิครับผมตรงนี้โซดาตรงนี้ตามเข้ามาครับผมด้านบนด้านบนตรงนี้ เอส บี ครับแปด elim ไปแล้วเอายังไงครับหอยหมีตรงนี้ค้ำให้อยู่แล้วเติ้ลตรงนี้มาแล้วครับผมดากอนตรงนี้ตามเข้ามาครับซูชิตรงนี้ตามเข้ามาเอาดิครับผมค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆนะเอาดิครับตรงนี้ เอ็กช็อตของพี่บอมก็ดันมาเรื่อยๆแล้วครับเอ้ยเอ็กช็อตจะเจอกันหรือเปล่าเอ็กช็อตกับ เอส บี จะเจอกันหรือเปล่า ดี เอ็น ตรงนี้ อาร์ แซด จี มาแล้วครับผม อาร์ แซด จี ตรงนี้เก็บแปด เก้า elim ไปแล้วครับตรงนี้เอายังไงครับแล้วตัวรับอัดมาได้อีกหนึ่ง elim ครับผมตรงนี้เอาสิครับผมเป็นเดน ดี เอ็น ดี เอ็น เอายังไงตูตาอัดมาก่อนครับตรงนี้แล้วเสียไก่ตันไปครับผม ดี เอ็น ตรงนี้แล้วลุกลูคัสก็มาได้ครับตรงนี้เอาแล้วครับเสียไปสองเอาดิครับ อาร์ แซด จี ตรงนี้เก็บ elim ไปเรื่อยๆเก็บ elim ไปเรื่อยๆครับตรงนี้แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด elim ไปแล้วครับผม เอช เอ็ม ไอ สู้ๆคนพักใจเย็นๆ อาร์ แซด จี ลาถ้วย เอาดิครับผมตรงนี้แชมป์เก้าจะรักษาแชมป์ได้หรือเปล่า เอ็กช็อตตรงนี้ค่อยๆตามเข้ามาเรื่อยๆครับผม เอ็กช็อตตรงนี้เอาเลยครับ เอ็น เอ็น ตรงนี้ เอ็น เอ็น เอาอีกแล้วละทีเกนอาดเข้าไปอาดเข้าไปอาดเข้าไปแล้วโดนสวนกลับมาครับตรงนี้เอาเลยครับ เอ็น ใต้วอลไปทีนึงครับตรงนี้ล้างไฟดันเข้ามาพี่นาแนนว่ายังไงเลงอยู่เลงอยู่เอาเลยครับพี่นาแนนเปิดเข้าไปครับตรงนี้ยังไม่ดาวยังไม่ดาวครับตรงนี้เอา เอส บี เก็บ เอ็กช็อตมาได้อีกหนึ่งครับผม เอส บี ตรงนี้ได้ เอ็กช็อตมาหนึ่งครับตรงนี้ว่ายังไงพี่บอมดาวลงไปแล้ว เอส บี เอ็กซ์ ซี ตรงนี้ดันเข้ามาว่ายังไงครับตรงนี้เดวาดาวลงไปครับผม เอ็กช็อตยังชุบได้อยู่แล้ว เอส บี ครับตรงนี้จะวาร์ปหรือเปล่าเราเตินไปแล้วเตินไปแล้วอ่านเข้าไปติดเดวออยู่ครับตรงนี้เตินว่ายังไงมีเพื่อนมาช่วยไหมโดนอัดเข้ามาครับตรงนี้เตินอัดเข้าไปครับตรงนี้เราเก็บเดวามาได้ครับตรงนี้เอาดิครับเรามีระเบิดมีระเบิดลูกนี้เอาดิครับเราเอาไปสองเลยครับตรงนี้ เอส บี เอส บี ยังไงเราเก็บ X Shot จบไปอีกหนึ่งครับผมตรงนี้เอาสิครับ เอส บี อัดไปได้ครับผมตรงนี้เก็บ X Shot ไปได้แล้วตรงนี้ เก้า จี ก็หมดไปอีกหนึ่งครับผม เก้า จี หมดไปอีกหนึ่งแล้ว เอ แซด เหลือสมพงษ์คนเดียวครับตรงนี้เอาสิครับหายกันไปเรื่อยๆครับตรงนี้จบลงไปนะหายกันไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ด้านล่างนะครับนะเรียลิตี้แล้วก็ เก้า จี จบไปแล้วนะครับนะ เอ แซด เหลือสมพงษ์คนเดียว เอส เค วาย ตรงนี้เหลือวินดีเซลคนเดียวนะครับเก็บมาได้หก elim นะครับผมบิ๊กแบร์ตรงนี้ได้มาสอง elim แล้วชุบกลับมาได้ครับเสียพี่ลูกหมีไปหนึ่งนะโซนคิงตรงนี้เก็บมาได้สอง elim ครับเสียไปสองนะ จับไม่ทันจริงๆรอบชิงเนี่ยลุงจับไม่ทันจริงๆนะเออเดี๋ยว ดี เอ็น ตรงนี้เอาสิครับผมเราลือ เอ แซด จบไปอีกหนึ่งครับตรงนี้ ดี เอ็น เก็บมาได้สอง elim ครับผมจากตุตะแล้วก็ไก่ตันนะครับตรงนี้เสียลูคัสไปหนึ่งครับแล้ว เอ็น เอ็น ตรงนี้ว่ายังไงครับกับหก เจ็ด elim เอ็น เอ็น ตรงนี้เจ็ด elim ไปแล้วครับผมนะพีระแนนตรงนี้นำทีมมาครับโดยหัวแคนนะจ๊ะ เดือดจัด เอส บี อาร์ แซด จี ปูนปูนเอาดิครับตรงนี้ เอส บี มาแล้ว เอส บี ก็บอกว่าผมจะเอา Booyah นะ อาร์ แซด จี ก็บอกว่าผมก็จะเอา Booyah เหมือนกันครับตรงนี้สิบสอง elim ไปแล้วสำหรับ อาร์ แซด จี ครับผมไม่ต้องไปไหนแล้วอยู่แถวๆนี้แหละ อาร์ แซด จี บอกว่าไม่ไปไหนแล้วอยู่แถวนี้แหละเออ เอาดิครับแชมป์เก่าตรงนี้ฟัน elim มาเชาะเชาะเลยฟัน elim มาเชาะเชาะเลยครับตรงนี้ เอส บี ครับผมสิบสอง elim เช่นกันครับเอาเรื่องเอาเลยครับ เอส บี ตรงนี้ดันเข้ามาแล้วครับผมเจอใครตรงนี้ เอ็น เอ็น ค่อยๆเข้ามาแล้ว ดี เอ็น ตรงนี้เอาเลยครับ ดี เอ็น กับ เอ็น บี แล้วอาดเข้าไปครับตรงนี้ไก่ตันเก็บมาได้อีกหนึ่งอาดเข้าไปอีกทีหนึ่งแล้วเก็บโนวันมาได้ครับตรงนี้เอาเลยครับโซนคิงเสียโนวันไปแล้วเสียคัมแบ็กไปอีกหนึ่งครับผมคัมแบ็กตรงนี้โดนอาดเข้ามา
Double kill.
เอส บี เติ้ลครับเก็บมาได้แล้วโซนคิงตรงนี้เหลือสองเหลือซีโมกับน้ำพุแล้วครับผมตรงนี้ ดี เอ็น เสียไปหนึ่งเสียสมิงไปตรงนี้เราเหลือตูตากับไก่ตันสองคนครับผม เอ็น เอ็น ตรงนี้มาเอายังไง เอ็น เอ็น ประธาน เอ็น เอ็น อัดเข้าไปอีกทีครับตรงนี้เราเก็บวีดีเซลมาได้ครับ เอส ซี วาย ตรงนี้เสียไปหนึ่งเอาดิครับเราลื้อไปได้ครับผมตรงนี้ เอส ซี วาย จบไปอีกหนึ่งครับผมด้านล่างตรงนี้จบเกือบหมดครับแล้วมาดูบิ๊กแบร์กันบ้างครับตรงนี้ว่ายังไงครับผมลูก้าเก็บมาได้หนึ่งอัดเข้าไปอัดเข้าไปแล้วเก็บดี
Double kill.
เอ็น มาได้อีกหนึ่งเอาดิครับผม ดี เอ็น ตรงนี้เหลือไก่ตันคนเดียวเหลือไก่ตันคนเดียวแล้วครับแล้วโซนคิงเหลือน้ำพุคนเดียวครับผมบิ๊กแบร์ตรงนี้สี่ elim ไปแล้วจ้ายาวไปยาวไป มีแคน ซี บี บี ไหมไม่มีครับผมไม่มีจ้า เอาดิครับตรงนี้ว่ายังไงบิ๊กแบร์บารอมสวนกลับไปครับแล้วกิมบูตรงนี้ตามเข้ามาลูกาอัดระเบิดเข้าไปเอ้าแล้วโดนสวนกลับมาครับตรงนี้เอาดิครับดากอนตรงนี้อัดมาได้แล้วบิ๊กแบร์เสียไปสองบิ๊กแบร์เสียไปสองแล้วโดนอัดเข้ามาครับตรงนี้เอาดิครับหอยหมีเก็บมาได้อีกหนึ่งเอาดิครับผมตรงนี้เหลือคนละน้อยๆแล้ว เอ็น เอ็น ครับตรงนี้แปด elim ไปแล้วชิคเก้นสี่ล้างไฟสองประธาน เอ็น เอ็น สองแก้มือได้ดีครับตรงนี้ เอส บี สิบห้า elim ไปแล้วจ้า เอส บี สิบห้า elim ไปแล้ว อาร์ แซด จี ตรงนี้สิบสอง elim ครับผมว่ายังไงครับ อาร์ แซด จี กับ เอส บี ตรงนี้สาม clan ที่มีสิทธิ์จะคว้า Booyah นะ อาร์ แซด จี เอส บี นะครับแล้วก็ เอ็น เอ็น นะตรงนี้เหลือจำนวนคนเยอะเยอะที่สุดเอาเลยครับเดี๋ยวไก่ตันแล้วเรียบร้อยสิครับตรงนี้น้ำพุเก็บ ดี เอ็น มาได้ครับ ดี เอ็น จบไปอีกหนึ่งตรงนี้ด้านล่างเหลือโซนคิงคนเดียวแล้วครับผมตรงนี้โซนคิงเหลือคนเดียวนะที่เหลือครับพบตีหมดเลยแล้ว เอ็น เอ็น ดันเข้ามาแล้วครับเจอกับใคร อาร์ แซด จี หรือเปล่าแล้ว เอส บี ตรงนี้ค้ำกันอยู่แล้ว อาร์ แซด จี จะโดนประกบแหละ อาร์ แซด จี จะโดนแซนด์วิชหรือเปล่าเอาเลยครับ อาร์ แซด จี โดนอัดเข้ามาก่อนครับตรงนี้ว่ายังไง เอ็น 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 ตรงนี้ เอ็น เอ็น ตรงนี้ เอ็น เอ็น ตรงนี้เอาเลยครับเสียไปที่นาแนนไปก่อนครับ เอ็น เอ็น เสียไปหนึ่งครับผมแล้วลากไปเก็บคืนมาได้หนึ่งเหมือนกันครับตรงนี้อ่านเข้าไปประธาน เอ็น เอ็น ว่ายังไงอ่านเข้าไปอีกทีหนึ่งครับตรงนี้เอาสิครับอ่านเข้าไปแล้ว อาร์ แซด จี ตรงนี้เสียไกลไปก่อนแล้วโดนทีกลับมาครับโจ๊กเกอร์ว่ายังไงแล้วโจ๊กเกอร์ดาวลงไปครับตรงนี้แล้วรีเพย์รีเพย์คนเดียวยังไงเอาดีครับผม เอ็น เอ็น ตรงนี้จะอ่าน อาร์ แซด จี ไปได้ครับตรงนี้อาจจะเก็บ อาร์ แซด จี ได้หรือเปล่าเอายังไงครับตรงนี้เรามีระเบิดเข้ามาเอาดีครับผม เอ็น เอ็น ตามเข้ามาแล้วมีระเบิดอัดเข้ามาใต้วอลไปทีนึงกับชีเกนตรงนี้เอาดีครับประธาน เอ็น เอ็น ดาวไปทีนึงก็ลากไฟอัดเข้าไปครับตรงนี้ว่าเราโดนสวนกลับมาว่ายังไงแล้วเก็บมาได้ครับตรงนี้ เอส บี เสียไปอีกหนึ่งครับผมเอาดีครับผม เอส บี เอส บี อัดเข้ามาตรงนี้ว่ายังไงเติ้ลเสียหอยหมีไปครับ เอส บี ตรงนี้แล้วเหลือดากอนดากอนว่ายังไงเอาดีครับเสียไปเติมครับตรงนี้ เอส บี เสียไปสองแล้วเหลือดากอนกับซูชิซูชิว่ายังไงแล้วตรงนี้ดากอนเก็บคืนมาได้อีกหนึ่งเอาสิครับเราเก็บประธานเอ็นเอ็นมาได้ตรงนี้ว่ายังไงแล้ว เอ็น เอ็นเสียไปสองครับตรงนี้เหลือชิคเก้นกับประธาน
Triple kill.
เอ็น เอ็น เอายังไงใครจะได้ Booyah ตรงนี้ใครจะเอาใครจะมีสิทธิ์คว้า Booyah แล้วครับ เอส บี ตรงนี้ชุบกลับมาได้เอาดิครับดากอนว่ายังไงแล้วซูชิตรงนี้ยังไงดีเติ้ลเติ้ลพันยาอยู่เติ้ลพันยาอยู่ครับ เอ็น เอ็น ตรงนี้ว่ายังไงว่ายังไงพี่นาแนนพี่นาแนนกลับมาได้พี่นาแนนอัดหน่อยพี่นาแนนอัดหน่อยเร็วเร็วพี่นาแนนเร็วพี่นาแนนโดนอัดหลังหรือเปล่าเอายังไงพี่นาแนนติดไอวอลอยู่เอาดิครับผมตรงนี้ชิคเก้นพี่นาแนนค้ำให้โยค้ำให้โยตรงนี้เรามีหลังมาแล้วพี่นาแนนโดนอัดเข้ามาแล้วเอาลงไปครับตรงนี้เอาสิครับยังไงยังไง เอ็น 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 แล้วเหลือชิคเก้นคนเดียวชิคเก้นคนเดียวกันเรียบร้อยสิครับตรงนี้ เอ็น บี หรือ เอ็น เอ็น จบไปครับผมเอาสิครับตรงนี้สี่แคสามแคนสุดท้ายครับตรงนี้โซนคิงยังอยู่หนึ่งครับ เอส บี ตรงนี้สามคน อาร์ แซด จี อีกสามครับตรงนี้ อาร์ แซด จี มารอด้านในครับ เอาเรื่องจัดลุงอีทมาแล้วสวัสดีครับ สวัสดีเสือด้วย เสียดายเสียดายไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังมีให้แก้อีกสองเกมครับผม เอาอย่างไงครับตรงนี้ใครจะคว้า Booyah ระหว่าง เอส บี อาร์ แซด จี แล้วก็โซนคิงจบไปครับตรงนี้โซนคิงเอาดิครับผม เอส บี หรือโซนคิงจบไปอีกหนึ่งแล้วเหลือสองแคนสุดท้ายแล้วครับผม อาร์ แซด จี กับ เอส บี ครับใครจะคว้า Booyah ในเกมนี้ครับผม สวัสดีลุงอีทด้วยครับ เอาเดี๋ยวคันเลงเข้าไปแล้วตรงนี้เติร์นเก็บมาได้หนึ่งครับตรงนี้ดาวแซจีดาวไปหนึ่งครับผมเอาดิครับแล้วไกลตรงนี้ดาวลงไปแล้วเสียรีเพย์ไปอีกหนึ่งครับตรงนี้เอาแล้ว อาร์ แซด จี วิกฤตแล้วตรงนี้ อาร์ แซด จี เอายังไงรีเพย์ตรงนี้ อาร์ แซด จี เสียไปหนึ่งเสียไปหนึ่งแล้วเหลือสามต่อสองแล้วครับตรงนี้ เอส บี มีสิทธิ์คว้า Booyah แล้วครับผมดันเข้ามาแล้วครับตรงนี้ว่ายังไงสู้ทีโดนด้านหลังเข้ามาเอาดิครับเลยยังไม่ดาวตรงนี้ดาวลงไปก็ไกลดาวลงไปเหมือนกันแล้วมีเข็มมีเข็มครับตรงนี้ เอส บี เอาดิครับ อาร์ แซด จี เหลือตัวรับคนเดียวตัวรับคนเดียวเอายังไงแล้วเรียบร้อยสิครับจบไปสำหรับเกมที่สี่ครับผม โอ้ตึงจัด สวัสดีครับสวัสดีครับ พักห้านาทีครับผม สองทุ่มยี่สิบสองกดนะครับสองทุ่มยี่สิบสองกดนะเดี๋ยวลุงขออนุญาตลงคะแนนแป๊บหนึ่งนะครับ